ผู้หญิงต้มแกงสวัสดีค่ะ
อันนั้น
ทักทายเด้อจ้ะเด้อ ป้าไปหาให้ยังบุญนี่เลิฟสามจ้าป้าควร ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ป้ามาเลี้ยง เลี้ยงศาล
มื้อนี้วันพฤหัส
วันพฤหัส มื้ออื่นจัง
แก้บน
ส่งเลขลาวให้
แก้บนเพิ่นนี่ ลูกเพิ่นได้ไปเมืองนอก
เอ้ย ซื่อๆ เฮากลับเบิดมื้อคืน เฮา
มาฮอดก็แม่นขนคิงขนหัวลูกใหญ่นะ
ลูกเพิ่นไปเมืองนอก เพิ่นสมความมุ่งมาดปรารถนาไปได้ปีกว่า อยู่ดีมีแฮง เพิ่นก็เลยมาเลี้ยง เพิ่นบนไว้
เรามาตอดแก้ว
คันได้ไป คันได้อยู่ดีมีแฮง ได้เงินได้ทอง เพิ่นสิมาเลี้ยง เพิ่นว่าเพิ่นก็มาเลี้ยง
คนเว้าเด้ มื้อใดสิมาเลี้ยง
คนเว้าก็เทาะรอปลดล็อกก่อนว่าก็ให้อีปู่ซอย ให้เพิ่นปลดล็อกเร็วๆ ให้ได้เงินนี่ บัก 400 กว่าเหรียญนี่
ก็เริ่มคือบ่มาจุดธูปจุดเทียนไหว้ปู่แน่ล่ะ
พวกนี้ล้วนหาอีหยัง เขามา
ก็ตามปกติแม่ย่าอยู่ดีมีแฮงอยู่ตอนนี้
อย่าเอาน้ำขุ่นไว้ใส่เด้อ
ว่านคุ้มให้เฮาไปซื้องาดำมาให้กิน
โอ้ย จอยเฮาอาจจะมาให้เบิ่ง
ขอบคุณทุกคนทุกท่าน
เฮาไปซื้อมาแล้วอยู่ร้านขายยา 495 เออ ปุกหนึ่ง เฮามากิน เฮาสิมาให้ยายคือขึ้นมา เฮาบ่วิน
การรับชมนะคะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้จุดธูป เดี๋ยว
เฮากินกับยายล้วน
ขออนุญาตเด้อย่าพ่อปู่สิพาหมู่เพิ่นไปเบิ่งอัน หัวหมูบัดหาเพิ่น
มื้อสิไปเอามาอีกอะ
บัดหาเพิ่นให้ เออ บัดหาเพิ่นให้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ให้ลูกให้หลานแน่
บัดหาเพิ่นโผเพิ่นผายเห็นบ่นั่น เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้อง
ยายเอาถ้วยมาปาดหัวหมูเอาถวายเพิ่นก่อน ยายเลื่อน
ไอ้ป่าเห็นตัวนี้แล้ว
จ้าง่ายละ
เห็นบ่น่ะ ในดังหมูแม่
มาปาด ก็ใจถ้วยเขาไปมา มามา
เบิ่งเอาในดังหมูนั่นเห็นบ่น่ะ
พันเป็นซื้อนะพันว่าเป็นอันนี้
เบิ่งเอาเด้อ
มองนี้เป็นจุดอันนี้เก่า
ของแมงวันจับนั่น
เข้ามาให้น้องพ่อแดง
ป้าว่าเห็นอยู่ได้น่ะ
ยังบอก
เดี๋ยวเพิ่นโผเพิ่นผายเห็นบ่น่ะ
ร้านเฮาล่ะ ออกไปก็ลูกไป วัดเก่าเด้ เป็นวัดเก่าเด้ เป็นวัดเก่า
เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้อง
เอ้า ก็จะมีงานอยู่นี่ล่ะ งานยังดอก งานของเฮาก็ยัง
โชคมีลาภกันสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ไผมาเบิ่ง ป้าเห็น 288 หรือ 298 ในดังหมู 288 หรือ 298 บุนี่ เบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ยายเห็นกัน
ยายเห็นกัน
ดูชัดหรือยังคะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะ เห็นบ่นะ
คนมีเงินสิเอา
ในป้ายดัง
ก็ 10 บาทแค่เท่าไหร่
10 บาทกัน 120
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ก็ได้ 1,000 เอาโทษเอา
เอาไป แต่เฮาซื้อ
เออ ถอยตกกัน
ถอยตกก็ได้คลิปเลยแล้วนี่ <laughs> ตีลังกาเทื่อลงนี่ก็ได้คลิปเลยว่านี่ <laughs> เออ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ แม่จำเพิ่นกำลัง
5363
อันนี้ แบ่งสรรปันส่วน
จอนโทรมา น่ะ เขาซื้อ 596 ได้
มันหลายเด้หมาเออ
ได้ 5 บาท สามตัวตรง
หมาถืกกินซะแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข
เล่าทำไมสาวจอย
เล่าออก 596 4596 เหมือน
มีคนถืกบ่
ถืกอยู่ฟัง อันนี้หมู่เฮาบ่ได้กลับ ยังว่าสิได้บ่ได้กลับ
อุ้ย ยังบ่กลับเอา
ยังว่า
หมู่เคยอีเกียดว่าเขาซื้อประจำ
จะไปเฮ็ดจังซั่นแหม
เฮาถืกซุงวด แต่ว่าหามื้อวานคืนเฮาบ่ถืก
ให้กลับโลดจังซี่ ไปถืกตัวเดียว กลับ
ข้อหวยเพิ่น เพิ่นโสเลกัน
ตรงๆ เลย
เป็นหยังจังบ่กลับ
ยังว่าบ่มื้องวดก่อนมันบ่กลับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
เสียดายเด้เนาะ
มันว่า 544
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
เก็บใส่หม้อเฮ้ย
เอาแก้วเฮาเก็บใส่หม้อในบ้าน หม้อแก้วสองใบ